ว
นะ
บัดเดี๋ยวนี้ พระคุมัน เสร็จแล้ว
เสด็จแล้ว
เสด็จแล้ว
มาแล้วกาญจนา อยากรู้แล้วว่าจะหล่อขนาดไหน
เดี๋ยวโอ้ยมึงอ๋อ
<laughs>
พายแกว้งใหญ่เลย
เอาไม่ถูกเหรอ
เป็นบุญของมึงแล้ววันนี้มือตะโพนหูไม่ค่อยดีด้วย
เออ
ตาลายด้วย
เออ
มึงอะไรของมึงมึงรำอะไร
ก็ที่ซ้อมมาไม่ใช่เหรอ
มึงซ้อมอะไรพายรำเป็นเอลวิสเลย
เอา
เจ้าที่ไหนเขารำอย่างนี้
ไม่ถูกเหรอ
มันไม่ได้มึงเข้าไปอย่างนี้มึงโดนจับได้ในท้อง
สงสัย กูตื่นเต้นน่ะลำ
มึงดูกูเป็นตัวอย่างเดี๋ยวกูเข้าไปก่อน
เออจะให้ทำไงก็ตามไม่ดูหน่อย
เท้าซ้ายอยู่หน้าเท้าขวาอยู่หลัง
ไหน
ตั้งเหลี่ยม
ไหนเออลำนี่ไหนกูจะดูนะ
มึงก็จ้องเกินไป
อ้าว ก็กูจะได้ลำถูกไง
มาอีกแล้วแฟนคลับกู
<laughs> โอ้โห
แฟนคลับกู
ไอ้นี่นี่มันสายกินจริง
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ แบ่งหน่อยนะไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอ เพิ่มแป๊บเดียวเป็นรถพุ่มพวงไปแล้วกู ยังไงแฟนคลับกูแต่ละคน
ๆเฮ้ยจริงเหรอขอนักร้องบ้านนอกเพลงหนึ่ง
มันคนละพุ่มพวงกัน
อ้าว
ไม่พอเถอะหยุดคำให้กูสักแป๊บนึง
แล้วกูก็เป็นแฟนเพลงซะด้วย
เดี๋ยว คอยเดินทางโดยสวัสดิภาพ คอยมากัด
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เข้า
เออ
เดี๋ยวกูเข้าไปแล้วนะ
เออเออ
เท้าซ้ายอยู่หน้าเท้าขวาอยู่หลัง พายต้องมาประคองแคบหมูเขาอีก
เออ ถ้ากินไม่หมดแบ่งกูด้วยนะ แหนมอะ
อ่ะ เอ๊ะดูไหน
เลี้ยงหนุ่มเรียมี
อะไรไม่ได้ อะไร
<laughs> คุยรู้เรื่องด้วย
มึงให้กูคุยกับใครเนี่ย
<laughs>
กูไปนะ กูจะไปแล้ว
เออเออ
อย่าลืมหมดเลย เท้าซ้ายอยู่นะเท้าขวา
นับเข้าไป
เออเออ
หนับเข้าไปนั่น
เออน้ำพริกนุ่มน้ำพริกนุ่ม
หนับเข้าไปนั่น
เออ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 
ไม่น่าเชื่อเจอคนบ้าคุย
เฮ้ย
หนับเข้าไปนั่น
เออเออทำยังไง
โอ้ย
เออ
หนับเข้าไปนั่น พอถึงตรงกลางมึงซอยเลย
ไหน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 
เฮ้ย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  โอ้โหขนาดกระโดดมาขนาดนี้มือยังไม่หลุดจากแคบหมูอีก
นี่มึงนั่งดีๆนะ
ทำไม
ไม้แหลม3-4 อันเดี๋ยวเถอะ
กูเล็งไว้แล้ว
เออ
ไอ้หนุ่ม
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับผม
ใครเนี่ย
ลิเกด้วยกันเนี่ย
หมายถึงว่าเจ้าเป็นใครมาจากไหนเข้ามาในนี้ได้ยังไง
อ๋อเป็นมหาเล็กครับ
มหาดเล็ก
ครับ
ของใคร
รอแป๊บ อ๋อมหาเล็กไอของพานุวัฒน์
พานุวัฒน์
พานุวัฒน์
คู่มั่นลูกสาวเราเจ้าเป็นมหาเล็ก
ใช่
ชื่ออะไร
รัชดา
รัชดา
ครับผม
โอ้โหนี่เรากำลังรออยู่เลย
ใครเนี่ย
เอ้าเราเป็นเจ้า
ฮะ ไอ้เตสังมังคลายาจามิ
เอ้ย จะลาเราไปกินหรือยังไง
เขาสวัสดีไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ถวายบังคม
อ๋อถวายบังคมพุทธเจ้า
ฮะ พระเจ้าค่ะ
พุทธเจ้าเมืองนี้เรียกพุทธเจ้า
เมืองเจ้าเหรอ
จ้ะพุทธเจ้า
พุทธเจ้า
ครับ
เรากำลังรออยากเจอเลย
อันนี้เจ้าชื่ออะไรจ๊ะ
ธรรมราชา
ธรรมราชา อันนี้
เอ้าเมียเราเอง
ฝนตกเขาแต่งหน้าจังจังเลยน้องนี้
เขาเดินไกล
ชื่ออะไรเนี่ย
กาญจนา
กาญจนาถวายบังคมองค์กาญจนามาลสีเลย
เฮ้ย
ไม่ใช่
เขามีแต่กาญจนามาสิริ
อ๋อ
อันนั้นเคตริยามาลสีอ่ะ มึงเอาสองคนมารวมกันได้ไงเนี่ย
อุ้ยเมืองนี้นี่สายมูปะเนี่ย
รู้ได้ยังไงอ่ะ
ก็ดูสินะเอาพ่อแก่มาตั้งหน้าเมืองด้วย
เฮ้ย
ไม่ใช่
ใคร
ราชโอรส
ราชทิพรสอะไรนะ
ราชบุตร
ราชบูตร
บุตรยังไม่บูด
รู้แล้วว่าหน้าราชบุตรแต่หน้าเขาเริ่มบูดแล้วล่ะ แล้วดูที่หน้ายิ้มทีตาแข็งจ้ะ เขาไปฉีดโบมา
อ๋อ
แต่เขาบอกหมอว่าขอฉีดแค่รอบดวงตาไม่เอาหน้าผากไม่เอาเลยเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ดูที่หน้าตึงเป็นต้นตีนเลย
เฮ้ย หน้าตึงเป็นพื้นถิ่นเลย
เสด็จแม่เสด็จแม่เขาเป็นใครอ่ะ
บอก เดี๋ยวแป๊บนึง มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
น่ะ
ไอ้วินหนึ่ง
เอ๊ะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ครับพี่ขอบคุณครับให้ร่ำให้รวยนะ เดี๋ยวไม่ลงไปใคร หน้าพร อะไร เจอกับใครก็ไม่รู้ในแต่ละวัน น้ำพริกลุง ไม่เอาเดี๋ยวเอาไปกินกับแคบหมู
อ๋อ
ครับ
นั่นธรรมรัตน์ลูกชายเรา
อ๋อธรรมรัตน์
ส่วนถัดไปเนอะเห็นไหมเนี่ย
ฮะ
สีเขียวอ่ะ
ว้าว
นี่คู่มัน
คู่มัน
เออ
นี่คู่มันเป็นทอมเหรอ
อ้าว ทำไมอ่ะ
ก็นั่นแหละชุดเขียวนั่นน่ะ
เฮ้ย มึงมองเลยเขียวไปแล้ว
น่าดูสินะแหมวันนี้เขียนคิ้วเป็นสะพานบางปลาเชียว
นั่นราชครู
ราชครู
ฝึกเพลงดาบเพลงทวน
สวัสดี รอกูด้วย
เฮ้ย ไม่เกี่ยวกับเขา
โถกลับแล้ว
แม่ มาเรือซะด้วย
รถมอไซค์
ทำไมท่อดังขนาดนั้นล่ะ
วัยรุ่นวัยรุ่น
คนไหนแน่
นี่คนนี้
สวัสดีครับ
สวยไหม
สวยสวย
นี่คู่มั่นคู่มั่น
เดี๋ยวเรียกธงราชบุตรมา
ไปเรียกมาเลยบอกเรารอเจอ
ครับผม
เอ้าครับผมซะแล้วเมื่อกี้พุทธเจ้าอยู่เลย
ไป
พุทธ
ผู้ชายไหน
ก็ได้ยินอยู่เข้าไปเลยเหรอ
เข้าไปหา เข้าไปเลย
คนอยู่เยอะไหม
เต็มร้านเลย
เออชื่ออะไรนะพานุวัฒน์ใช่ไหม
อนุวัฒน์มึงตั้งสติให้ดีนะ
เจ้าขุนทอง ปลอมตั ว
เร็วๆเข้าเดี๋ยวกูไม่ทันรถไฟ
ใจก็กลัวกลัว กล้ากล้า
อยากเห็นแล้ว
กลัวคนรู้ทั่วปลอมตัวมา เลยแกล้งทำท่าเชชัย พอเตย แม่ยายเอ้ย ว่าผม
ได้ยินหรือเปล่า
เป็นเคย ของใคร
กาญจนา
ได้ยินหรือเปล่าเจ้าพี่
พี่ว่าลูกคงจะเขินไม่กล้าเข้ามา
พ่อตาไม่ย้าย
ตะโกนร้องเรียกลูกเข้ามานะ
เลองดูเจ้าพี่
อยู่ไหนกันหนอ พ่ออยากเห็นหน้า ลูกเคย พ่อตา อยู่นี
เนี่ยพ่อตามึง
่
เสียงพ่อตาเนอะ
เออ
รีบมาเถิดนา มาทางนี้
เสียงใจดีนะ
พ่อจะไม่หนี
เรื่องแรก
ไปไหน
แม่กาญจนาดีใจ เมื่อโพยภัยพ้น ตัว เมื่อได้ยินเสียง ของทูลหัว สิ่งที่ไม่กลัวก็หายเข้ามารวมเรียงเคียงขนายจะได้เป็นลูกเขยของแม่ยาย
เข้ามาเลยลูก
เสียงใครแม่ยาย
ไม่ย้าย บนสุดนะพ่อตาส่วนถัดมา
เข้ามาเลยลูกพานุวัฒน์พ่อ
ไป
รู้ยัง
รออยู่
เขาชื่อแม่กาญจนา
ทุกวันเจ้าพี่
ซ้ายใช่ไหม
อะไร สายอยู่หน้าขวาอยู่หลังเล็งไว้ เตรียมจ้องจ้องนะคนดูขวาสายตา มึงจะเดินได้ยัง
อ่ะ
ไม่หมูแต่จ้องอยู่ไหน
กูทำได้ทีละอย่าง
เออไปไปไป
นับเข้าไปนะ
ดี
นับเข้าไปนะ
เออนั่นแหละ
นับเข้าไปนะ
เฮ้ยนู่นอยู่ตรงนั้นแล้วสวัสดีแม่วินยูหน่อย
ไหน
ไหน
ในชุดเท้านะแม่วินยู
งั้น
เฮ้ย
ไปทำผมเป็นวินยูจันเจ้าเลย
ใช้ที่ไหนแล้วมึงก็
นี่ถ้าทำผมตรงนี้อย่ามานั่งมอไซค์กับกูนะโต้ล้มนะ
เออ
ผายตั้งกระบังอย่างกระป้อมพระจุลเลย
มึงนี่ก็ช่างเซล เออ เอา
เออ
ไอ้หนู ไอ้หนูเลยลูก
ไอ้พายกระโดดเลยบอกเข้าไปโดนไข่พ่อแล้ว
มัน โดนขา
เข้าโดนขา
ขอประทานอภัยไม่ใช่
โอ้โห
วันนี้พลาดเยอะไปหน่อย
มึงกระโดดสักไกลเลย
เฮ้ยเฮ้ยลูกป๊อกโดนแล้ว